ช่วงนี้มาติดตาม NBT News 10 นาฬิกาค่ะ ไปติดตามความคืบหน้าการปล่อยดาวเทียมสำรวจโลก ธีออส 2 ของไทย ซึ่งตามกำหนดจะมีการส่งขึ้นสู่วงโคจรเช้าวันนี้ แต่ล่าสุดพบการแจ้งเตือน Red Status ก่อนการปล่อย 14 วินาที ทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สนเทศองค์การมหาชนหรือจิสด้ามีกำหนดส่งดาวเทียมสำรวจโลก ธีออส 2 ขึ้นสู่วงโคจรด้วยจรวดนำส่งในเวลา 8:36 น.ตามเวลาประเทศไทย จากท่าอวกาศยานยุโรป เฟรนช์เกียนาทวีปอเมริกาใต้ แต่ก่อนการปล่อยเพียง 14 วินาทีได้มีการแจ้งเตือน Red Status จึงต้องเลื่อนการนำส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรออกไป ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด สำหรับดาวเทียม ธีออส 2 เป็นดาวเทียมสำรวจสามารถถ่ายภาพและผลิตภาพสีรายละเอียดสูงมาก พร้อมส่งข้อมูลกลับมายังสถานีภาคพื้นดินไม่ต่ำกว่า 74,000 ตารางกิโลเมตรต่อวัน จะมีภารกิจหลักคือการบันทึกภาพพื้นผิวโลกทั้งประเทศไทย และพื้นที่ต่างๆของโลก เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลภูมิศาสตร์สนเทศให้เป็นปัจจุบันอย่างละเอียด จะช่วยในการวางแผนบริหารจัดการพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งจัดการเกษตร บริหารจัดการน้ำ จัดการภัยธรรมชาติ จัดการเมือง ทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงการวิเคราะห์และประเมินพื้นที่เพาะปลูกพืช การจำแนกประเภทพืชเกษตร สุขภาพพืช และคาดการณ์ผลผลิต ติดตามการเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำและประเภทของแหล่งน้ำทั่วประเทศ ใช้ในการตรวจสอบข้อมูลของแหล่งน้ำ การคำนวณปริมาณน้ำของแหล่งน้ำต้นทุน หรือใช้สำหรับวางแผน ป้องกัน แจ้งเตือน อพยพ และบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ รวมทั้งหากเกิดขึ้นแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์เรื่องของการฟื้นฟูความเสียหาย